ผู้ที่เสียชีวิตนะครับที่มีการ ผูกคอ ก็คือผู้ที่โดนอยู่ในคดีแรกนะครับไม่ใช่คดีครอบครองปรปักษ์ เป็นคดีบุกรุกนะครับในบ้านของที่มีเรื่องมีราวกัน ซึ่งคุณภานุมาศเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดียื่นฟ้องครอบครองปรปักษ์แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่อยู่ในกรณีของข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกในคดีแรกณขณะนี้นะครับทาง ญาตินะครับกำลังดูอยู่นะครับว่าคุณภานุมาศเนี่ยจะสามารถบริจาคร่างกายตามที่ได้แจ้งเจตจำนงเอาไว้ได้หรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณภานุมาศเองก็เคยมีไปปรึกษากับพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องของคดีบุกรุกด้วยนะครับ ด้านทนายกุ้งนะครับทนายของทางฝั่งอากูกับทางคุณซันเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียด้วยครับ ส่วนเรื่องของกฎหมายก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายที่เกิดขึ้น